ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้เรามาเบิ่งหวยฮานอย อ่า วันที่ห้า วันที่ห้ามิถุนา หวยฮานอย อ่า สามน้อย หรือน้อยร่วมพี่น้อง แต่การนิ่น นิ่นไปที่น้อยปกติ อ่า ชุดเจาะ อ่า ก็จะได้ เก้า เจ็ด เก้าแปด เก้าสอง เก้าสาม สายรูดนิ่นเก้าพี่น้อง สายรูดนิ่นเก้า อ่า ล่องแปด หรือกันแปด อืม ก็เป็น แค่แนวทาง ถ้าชอบก็ ติดตามได้พี่น้อง อืม ถ้าบ่ชอบ ก็ผ่าน ขอให้สมาชิก อืม โชคดีครับ